รู้สึกว่ามันเป็นหัวพ่อที่มันใกล้ตัวเราใกล้ตัวเราเนาะรู้สึกว่าเอออยากจะอินสปายคนอื่นได้เหมือนที่ก็เคยมีดาราศสลปพิมพ์ขึ้นมาอินสปายเราเหมือนกันใช่ ยังมีแรงจะสู้ก็สู้ไปต่อสู um> <S <s ้จนกว่าจะไม่ม uh ีอากาศที่มาให้ตับที่ี่มีช่วงเพลชื่อเปลว่าอะไรชื่อเพลงว่าแอบชอบไทยจริงเราเคยร้องทั้งเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นใช่จริงใช้เป็นช่วงแบบว่าไพลอตของซีรีส์รับปัดแข่ใช่ เรามีเพลงของพวกเราได้ค่ะที่เป็นเพลงใหม่เลยเป็นประกอบซีรีส์ที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้มีทั้งเอ็มวีมีท่าเต้นแล้วก็มีชาเลนจ์ให้ทุกคนได้ไปทำตามด้ค่ะชื่อเพลงว่าอยูยูก็เกิดอาการอันสีตรงเล่นใช่ไม่ถึงว่าชาเลนจ์เราเตรียม่อยแล้วเตรียมแล้วเตรียมปล่อยจริงๆปล่อยที่วันนี้ าเล็อาซาเล็อาจะเซอร์เซรเ์อะไรซาเล็ซาเล็เอรทำเคอทำอระยูเกิดอาการโ้อ่าติดตาใช่ค่ะคอมวส่นคเหมือนวงส่ครั้งแรกเลยค่ะทัที่เราควงส่อมาเยอะแค่ไหนก็พอ มันเป็นการเริ่มต้นค่ะแล้วก็รู้สึกถึงแบบบรรยาาศดีๆแล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็ตั้งใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่สองก็ยังสุดเต้นอยู่ก็มีบรรยากาศที่ก่าตื่นเต้นเยอะเยก็ทำให้มู้สึกมีกำลังใจค่ะแล้วก็ออเมื่อวานก็คือนอกจากวงสวยมีแถบข่าวแล้วก็มีปล่อยทีเซอร์ ก็เราสบายใจอยู่แล้วค่ะเวลาที่ทํางานด้วยกันมันก็ถ้าะไรมันก็โฟล,ล์ไปหมดแล้วก็คอยให้กําลังใจกันในเรื่องแตบบ่ก็ดีดีใจค่ะที่เป็นเขาเป็นตลอดเรียกว่าคือแบบว่าพอเป็ที่ต่องมสัสบาย้าสบายขึ้นอาจจะสบายไปเพราะว่า,า,า,จจาเพราะว่าเราเล่นหน่งคู่หลังสิบห้าปีมีคู่กั <c oughs> กบ <c oughs> ชอบพูดไปแบบว่า ช่วงมัธยมเนาะป๊อปปี้เลิฟยังไม่รักกันขนาดนั้นใช่ค่ะเราจะโดนเบรกตลอดว่าแบบอย่าเพิ่งเล่นเหมือนสนิทกันอย่าเพิ่งแบบว่าให้อาจารย์ไปเล่นเ้องนี้เรองนี้เลยใช่คือมันแบบมันมึนมันถูกใจแต่เราห้ามใจได้ไหมห้ามใจได้ไหมยากอยู่จริงๆแล้วเพราะเออคือมันสนิทกันอยู่แล้วว่ามันแบบเออยากแอบยาก ใช่ค่ะอันนี้ลงจังตอนนี้จะเป็นตอนไหนแล้วนตอนนี้ก็จะได้ดูวันที่8สิงหาพรุ่งนี้เรค่ะวุ่นวามากใช่ค่ะเราจะตื่นเต็มมากเลยจะเรียกว่าหอมหองมากแล้วด้วยจริงๆ8สิงหาเนี่ยเรามีงานเฟิร์สอีพีด้วยที่สามารถมาดู เฟอร์ P ีพีเป็นรอบพีเมียร์ก่อนที่จะปล่อยจริงค่ะต้องมาดูพร้อมกับพวกเราเลยแล้วก็มีโชว์พิเศษของเราด้วยใช่ค่ะแล้วก็วันทุ่งเอ่อเฟอร์ดีพีเนาะเราก็จะขายบัตรับพรุ่งนี้แล้วค่ะก็สามารถไปเออก็แฟนๆที่อยากไปดูอีกทีหนึ่งกับเรานะคะก็พรุ่งนี้กดบัตรแล้วค่ะก็ขอให้ทุกคนกดบัตรได้ พอ,อเขาได้เห็นที่เซอร์ไปแล้วทุกคนบอกว่าตั้งตารอแล้วก็มันเป็นเฟรมีมากๆแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆที่เชื่อมั่นในตัวพวกเรา<ม>แล้วก็รอคอยพ<ม>วกเราเพราะพวกเราก็ออสองแฟนของพีวตลอดก็เห็นทุกกำลังใจ<ม>เห็นทุกอย่างเลยก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ยังรักลราก็ยังดูพวกเราอยู่่ะค่ะคะ เห็นเซเมเล่นอะไรแบบนี้ก,ก็เจนนี่ก็ติดตามด้วยนะคะแล้วก็